เนาะ ท่ามหาราชเนาะพี่น้อง บรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้อง ฝั่ง เอาจักหน่อย เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาไปชมโซนทางเขาชมพระแก้วมรกตเนาะ อ่า เพราะว่า ช่วงเย็นๆช่วงกลางคืนนี่ก็ บ่ค่อยจะมีคนได้มาเที่ยวเนาะ แล้ว ครับสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khamchounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่อ่าสนามหลวงเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนนั่งรถอ่าไฟฟ้าใต้ดินมาเนาะพี่น้องนั่งมาจาก มามาออกอยู่ที่สถานีสนามไชเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะบ่าวคำจุนก็สิพาท่านผู้ชมมาชมรอบๆสนามหลวงเนาะพี่น้องแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปชมอ่าท่ามหาราชเนาะพี่น้องในยามค่ำคืนเนาะหรือว่าอยู่บริเวณด้านอ่าแถวๆรอบๆสนามหลวงในยามเย็นเนาะพี่น้องหรือว่าในช่วงที่ อ่ากลางคืนเนาะว่าบรรยากาศแถวนี้จะสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบ่าวคำจุนมาเพิ่นเปิดไฟเนาะ เพิ่นเปิดไฟ รอบอ่ากำแพงพระราชวังเนาะพี่น้อง มากลางคืนก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องมากลางเว็นก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่งแต่ว่าบ่าวบ่าวคำจุนมากลางคืนสังเกตจะสวยงามหลายเนาะพี่น้องกลางคืนนี่จะงามเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดไฟรอบกำแพงเลยเนาะ นี่ ถือว่ามาเห็นก็เป็นบุญวาสนาหรือว่าเป็นบุญตาแหละเนาะพี่น้อง น้อยนักก็สิได้มาเห็นวิวในยามค่ำคืน เนาะ พู้นแหละบ่าวคำจุนก็สิเดินรอบไปข้างหน้าเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ตั้งใจสิไปถ่ายอ่าวิวอยู่ที่ ท่าช้างเนาะพี่น้องท่าเรือท่าช้างแล้วก็จะไปถ่ายท่ามหาราชนำเนาะ ขนาดฝรั่งเนาะพี่น้องต่างชาติเพิ่นยังมาเที่ยวกลางคืนเนาะ <laughs> บ่ยอมกลับบ้าน อยู่จนมืดนี่เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนเห็นเดินผ่านหลายคนแล้วเนาะ ชาวต่างชาติ เพิ่นมาชมอ่าความสวยความงามของ อ่าพระราชวังเมืองไทยเนาะ อันนี้จะเป็นวัดโพธิ์เนาะพี่น้อง มีพระนอนพระยอนองค์ใหญ่อยู่ข้างใน ก็ช่วงตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าหกโมงเย็นเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุ่นก็บ่ค่อยได้มาเดินกลางคืนจักเทื่อเนาะพี่น้อง บ่ค่อยได้อยู่เดึกแถวอ่าสนามหลวงปานนี้ นี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุ่นก็เดินมาฮอดท่าเรือท่าซางแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นั่นนาของบ่าวคำจุ่น ก็เดินมาจากมิวเซียน ไกลพอสมควรเนาะพี่น้อง ประมาณเกือบหนึ่งกิโลพุ่นละ เนาะในยามค่ำคืนอยู่บริเวณรอบๆสนามหลวงเนาะพี่น้อง นี่เนาะ แต่ว่าอุโมงค์อะเพิ่นบ่ให้ลงเนาะเพิ่นปิด เพิ่นปิดช่วง โอ้ ฝั่งนี้เดินทะลุได้นี่หว่า เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิเดินไปโซนนี้เนาะพี่น้อง ข้างหลังของเรา เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิพาไปชมโซนทางเข้าชมพระแก้วมรกตเนาะ อ่า เพราะว่า ช่วงเย็นๆช่วงกลางคืนนี่ก็ บ่ค่อยจะมีคนได้มาเที่ยวเนาะ แล้วก็บ่ค่อยจะมีคนมาเห็นภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆแล้วก็ช่วงในยามค่ำคืนเนาะ มื้อนี้บ่าวคำจุ่นถือโอกาสมาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ชมเนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศช่วงเย็นนำกัน บอกเลยว่าย่านนี้สวยงามอลังการหลายแบบเพิ่นตกแต่งไฟเนาะ เป็นแบบ เพิ่นตกแต่ง ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่แบบ ใกล้จะสิ้นปีเนาะพี่น้องหรือว่า อุโมงค์เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้ใช้บริการเนาะเพราะว่า เพิ่นเปิดตั้งแต่อุโมงค์ท่ามหาราช ท่าเรือท่าสร้างเนาะ เดินลอดถนนมหาราชเนาะพี่น้องแต่ว่าโซนที่เพิ่นเปิดด้านหน้าพระลานนี่ ถนนอ่าอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์ใหญ่ๆเดินเข้าชมพระแก้วนะเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเนาะพี่น้อง สำหรับอ่าเวลาที่เพิ่นเปิดให้เข้าชมพระบรม ด้านในเนาะพี่น้องหรือว่าเข้าไปชมพระแก้วมรกตก็เพิ่นเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเนาะพี่น้องแปดโมงสามสิบถึงบ่ายสามเนาะ ก็สามารถมาเที่ยวมาชมพระบรมมหาราชวังได้เนาะพี่น้อง ข้างในนี่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวคำจุ่นมาถ่ายในยามค่ำคืนเนื่องจากว่าอ่าเฮ็ดงานเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวคำจุ่นบ่ได้หยุดเนาะก็เลยได้มาถ่ายแต่ว่ามื้อนี้ภาพที่บ่าวคำจุ่นถ่ายนี่คือเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะพี่น้องตอนเย็นวันอาทิตย์เพราะว่าวันอาทิตย์นี่บ่าวคำจุ่นบ่ได้หยุดเนาะพี่น้องก็เลยได้มาถ่ายช่วงเย็นเอาเนาะมืดตื้อๆพอมันมืดเนาะพี่น้องนี่อุโมงค์ใกล้สิเสร็จแล้วล่ะอีกบ่โดนก็ได้เปิดน่าจะเปิดต้นปีหน้านี่ก็มีเนาะพี่น้องอาจจะเป็นข่าวดีปีหน้านี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่อาจจะเปิดใช้อุโมงค์ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าเราเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องก็แล้วเบิดแล้วเนาะข้างบนน่ะเพิ่นอาจจะยังเก็บงานแบบเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเตรียมที่จะเปิดนี่แหละอีกบ่โดนนี่แหละเดี๋ยวรอชมลุ้นกันว่าช่วงปีใหม่นี่เนาะพี่น้องอ๋ออันนี้เนาะนี่จะเป็นทางลงอันนี้บ่ได้ใช้ระบบบันไดเลื่อนนี่เนาะโอ้ยาวเหยียดเลยคลิปบ่าวคำจุ่นโซนนี่เพิ่นตกแต่งไฟงามหลายเนาะพี่น้องข้างในแนมบ่เห็นเนาะเพราะว่าสูงหลาย <laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิพาไปชมอ่าท่าช้างแล้วก็จะไปชมท่ามหาราชนำเนาะพี่น้องเดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ไปติดตามชมนำกันเนาะไปเดี๋ยวบ่าวคำจุ่นจะเดินย้อนกลับอีกที่เนาะพี่น้องก็อุโมงค์แถวนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดนะถ้าว่าบ่ติดโควิดนี่เพิ่นอาจจะเปิดใช้บริการทุกบ่อนแหละเนาะพี่น้องอุโมงค์หน้าพระลานกับอุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราชเนาะถนนอุโมงค์หน้าพระลานนะถ้าบ่ติดโควิดเพิ่นก็สิเฮ็ดแล้วเบิดแล้วแหละเพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่าล่าช้าในช่วงโควิดเนาะเนาะพี่น้องเนาะบ่าวจุนก็เดินมาฮอดทางเข้าท่ามหาราชแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะเอกลักษณ์อยู่ท่ามหาราชเนาะพี่น้องเพิ่นเอาจักรยานมาติดไว้ในป้ายนี่เนาะแต่บ่แม่นป้าย <laughs> ตามกำแพงทางเข้านี่เพิ่นตกแต่งไฟให้ว้าว สวยงามจริงๆนี่โอ้โหเป็นตกแต่งไฟเนาะเป็นรูปดอกไม้เก้าหัวใจด้วยนี่ลอดทะลุหัวใจ <laughs> ท่ามหาราชโอ้โซนนี่เพิ่นก็มีแบบเป็นโซนที่แบบเป็นร้านอาหารเนาะพี่น้องขอโทษครับขอโทษครับมาเดี๋ยวเราสิพาขึ้นไปชมข้างบน
คณะอื่นอ่ะแม่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นต้องทำงานสามปีทุกคณะหรือเปล่าไง
โอ้สวยงามมากเลยสวยจริงๆบันไดตกแต่งด้วยไฟนี่มีเรือไปด้วยเด้อบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องฝั่งตรงโน้นก็จะเป็นท่าวังหลังเนาะพี่น้องไปตลาดวังหลังได้เนาะโอ้ร้านนี่โดดด้านร้านข้างหน้าว่าเขาจนโดดเล่นดีนะอันนี้จะเป็นร้านเขาเนาะร้านอาหารว้าวครั้งแรกที่ขึ้นมาชมโซนนี้เนาะพี่น้องบางจนยังบ่ทันเคยขึ้นมาโซนนี้จักเทื่อในยามกลางเว็นเนาะในยามกลางคืนนึกว่ากลางเว็นมีหมาด้วยเดี๋ยวลองส่องมุมลงกัน นี่เนาะท่าเรือเพิ่นก็อยู่ตรงนั้นเนาะพี่น้องร้านนี้คือบรรยากาศสุดยอดเลยวิวหลักล้านหลักพัน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะจุดชมวิวเป็นท่าเป็นร้านอาหารเพิ่นเนาะพี่น้องร้านนี้บอกเลยว่าวิวสุดยอดวิวหลักล้านหลักพันเลยเนาะนี่ท่ามหาราชเนาะเสน่ห์ของแม่น้ำเจ้าพระยานี่เนาะแนมไปข้างหลังโอ้สุดยอดสุดยอดบางจุดยังบ่เคยมาโซนนี้ในยามค่ำคืนเลิกปันนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาอ่าทุ่มกว่าๆแล้วเนาะเดี๋ยวบางคำจุนสิพาไปเดินชมตลาดข้างในจักหน่อยเนาะเป็นตลาดน้อยๆดอกก็บ่น้อยแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นตลาดที่เน้นวิวเน้นแบบความอลังการเนาะด้านล่างของเราเนาะเปลี่ยนเป็นสีแต่ละสีเดี๋ยวเราเข้าไปชมตลาดตรงโซนนี้เนาะร้านทุเรียนโอ้เป็นโซนตลาดเนาะตลาดบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหลายร้านอยู่เนาะเนาะพี่น้องเนาะกะคลิปนี้เนาะบางคำจุนกะพามาชมรอบๆสนามหลวงเนาะพี่น้องแล้วก็เดินมาอ่าตามรอบๆพระบรมมหาราชวังเนาะพี่น้องกะเลยมาถ่ายวิวอยู่ที่อ่ ท่าเรือท่ามหาราชเนาะพี่น้องเนาะกะคลิปนี้บ่าวคำจุ่นกะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อกะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุ่นมาโดยตลอดเนาะพี่น้องกะสุดท้ายบ่าวคำจุ่นกะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้ทุกคนเนาะพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อ